ครับผมก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนทุกท่านนะครับหรือว่าเพื่อนๆแฟนๆมหาเวทย์ผนึกมาร
ก็แค่ไรเดอร์ที่ผ่านทางมาไง
นะครับ วันนี้เราอยู่กับโปรไฟล์ตัวละครอย่าง Panda นะครับเรามาทำความรู้จักกับตัวละครตัวนี้เพิ่มขึ้นให้มากกันอีกนิดนึงนะครับเราอาจจะได้รู้จักกับตัวละครตัวนี้ไม่มากขึ้นก็น้อยนะครับโดยเจ้า Panda เนี่ยเขาเป็นนักเรียนในโรงเรียนไสยเวทชั้นปีที่2นะครับเพื่อนร่วมรุ่นของมากิกับยูตะแล้วก็อินุมากินะครับอันนี้เพื่อนๆทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะและ Panda เนี่ยเขายังเป็นคนที่ร่าเริงแล้วก็ตลกอีกต่างหากด้วยนะ ผมจะขอเรียกว่าคนก็แล้วกันนะ ถึงแม้มันจะเกินเยียวยาที่จะเรียกว่า Panda แล้วก็เถอะ และตอนที่ Panda เขายังเด็กเนี่ยเขาเป็นคนที่อ่อนแอนะครับและมักจะถูกพี่กอริลล่าเนี่ยแกล้งอยู่เป็นประจำนะครับหรือว่าเพื่อนของกอริลล่าแกล้งอยู่เป็นประจำนะครับเพราะว่าเขาเป็นน้องเล็กสุดเนาะเมื่อเวลาผ่านไปเนี่ย Panda เขาก็เติบโตแล้วก็เข้มแข็งมากขึ้นนะครับและแถมเจ้า Panda เนี่ยเขาเป็นศพคำสาปที่กลายพันธุ์แตกแขนงออกมาจากศพคำสาปปกตินะครับ Panda เองเนี่ยสามารถเติบโตได้และสามารถเรียนรู้นู่นนี่นั่นได้นะครับโดยศพคำสาปปกติเนี่ยจะเชื่อฟังและทำตามแค่คำสั่งของผู้สร้างเพียงเท่านั้นนะครับแต่ว่า Panda เนี่ยเขามีความคิดมีจิตใจเป็นของตัวเองและมีสัญชาตญาณเป็นของตัวเองนะครับเหมือนกับมนุษย์คนนึงเลยล่ะแต่รูปร่างเนี่ยแค่เป็น Panda ที่ยืนได้พูดได้แล้วก็ต่อยหน้าใครหน้าไหนก็ได้นะครับ เลยทำให้อาจารย์ใหญ่ยากาเนี่ยเลี้ยงดู Panda เป็นเหมือนกับลูกชายคนหนึ่งเลยนะครับทำให้ Panda เนี่ยเขาเติบโตแล้วก็ได้เรียนวิชาการต่อสู้พร้อมกับฝึกไสยเวทในโรงเรียนไสยเวทในฐานะนักเรียนคนหนึ่งเลยนะครับและเจ้า Panda เองเนี่ยเขาถนัดในการต่อสู้ระยะประชิดนะครับเป็นเหมือนสายแทงนะและ Panda เนี่ยจัดอยู่ในผู้ใช้คุณไสยระดับ2นะแต่ระดับมันไม่สามารถวัดความเก่งกาจของผู้ใช้ไสยเวทคนไหนๆได้หรอกครับและ Panda เองเนี่ยเวลาที่แขนขาเขาขาดเนี่ยสามารถเย็บติดคืนมาได้นะครับเพราะว่าในตัว Panda เนี่ยมันเป็นเหมือนมีนุ่นอยู่ในร่างกายเป็นเหมือนตุ๊กตาตัวหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับและ Panda เนี่ยรักในการที่จะเรียนรู้นะครับไม่ว่าจะเป็นนิสัยหรือว่าประเพณีหรือวัฒนธรรมของมนุษย์หรือไม่ว่าจะเรียนรู้ในการต่อสู้เพื่อพัฒนาฝีมือในการต่อสู้ของตัวเองนะครับและ Panda เนี่ยเป็น Panda ที่ขี้แกล้งแหย่คนเล่นไปทั่วเลยครับหรือว่าชอบกวนโอ๊ยนั่นเองดูอย่างตอนที่แซวมากิบ่อยๆก็ได้ครับว่าชอบยูตะหรือเปล่านี่ชอบยูตะหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ โดย Panda เนี่ยเขาเป็นศพคำสาปและอาจารย์ใหญ่ยากะหรือมาซามิจิยากะนะครับเป็นพ่อหรือว่าเป็นผู้สร้างนั่นเองแล้วเจ้าศพคำสาปเนี่ยจะมีอยู่3ตัวด้วยกันนะครับ ตัวที่1ก็คือไลโน่นะครับเป็นพี่สาวคนโตส่วนตัวที่2เนี่ยก็เป็นพี่ชายของ Panda นะครับชื่อว่ากอริลล่าส่วน น้องสุดท้องเนี่ยชื่อว่า Panda นะครับโดยเจ้า Panda เนี่ยเขามีวันเกิดกันด้วยนะครับโดย Panda เนี่ยเขาเกิดวันที่5มีนาคมนะครับ โดยส่วนสูงของ Panda เนี่ยสูง200เซนติเมตรนะครับและ Panda เนี่ยเขาปรากฏตัวมาในมังงะตอนที่10นะครับหรือในเล่ม0ก็มีนะครับ ถ้าในอนิเมะเนี่ยจะปรากฏตัวมาในตอนที่5นะครับ ส่วนผู้ให้เสียงภาคภาษาญี่ปุ่นได้แก่คุณโทโมคาซุเซกินะครับ
なら3人でやるわ。
交流会は高専の東京校、京都校。つってもそれは建前で、初日が団体戦。
ส่วนผู้ให้เสียงภาคภาษาไทยก็คือพี่ไปนะครับมนัสวรรณ มารินวงศ์นะครับผู้ให้เสียงภาคเดียวกันกับเดกุใน My Hero Academia หรือจิฟุยุในโตเกียวรีเวนเจอร์นั่นแหละครับคนนั้นแหละ
แต่ก็แค่คำพูดให้ดูสวยหรูไปนั่นแหละ วันแรกประลองกลุ่ม วันที่สองประลองเดี่ยว เป็นแบบนี้อยู่แล้วทุก
และแถมเจ้า Panda เนี่ยเขายังมีอาชีพพิเศษนะครับก็คือ Panda เนี่ยเขาชอบไปรับจ็อบเป็นมาสคอตตามสถานที่ต่างๆนะหรือไม่ก็ไปคอสเพย์อะไรอย่างเงี้ยโดยไม่ต้องใส่ชุดเลยนะเพราะว่าเขาเป็น Panda เนาะ มันก็เหมือนจนแบบว่า 100% อยู่แล้วอะ และ Panda เนี่ยเขาไม่เคยมีความคิดที่จะอยากเป็นเหมือนมนุษย์เลยนะครับเขาคิดว่ามนุษย์เนี่ยเป็นสิ่งที่มีชีวิตที่น่าทึ่งแล้วก็มหัศจรรย์แล้วก็น่ากลัวในเวลาเดียวกันนะครับและความคิดที่เขามีต่อมนุษย์เนี่ยก็มาจากมนุษย์ที่อยู่รอบๆตัวเขาเนี่ยแหละครับและอย่างที่เรารู้กันนะคนรอบๆตัว Panda เนี่ยเขามีแต่คนแปลกๆนะครับเขารู้สึกว่าอาคุสึยูตะเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างประหลาดในระดับหนึ่งเลยนะเพราะว่ายูตะเนี่ยเขาเป็นคนทุ่มสุดตัวเลยนะและมีเป้าหมายบางอย่างและพยายามทำมันอย่างสุดกำลังนะครับแต่ตอนยูตะเนี่ยอยู่กับพวก Panda เนี่ย ยูตะเนี่ยเขาเป็นคนที่ friendly มากๆเลยนะครับแล้วก็เป็นกันเองเป็นอย่างมากเลยนะก็คือไม่ถือตัวนั่นเองและหลังจากจบศึกชิบูย่านะครับตอนที่ Panda เนี่ยเขาได้เห็นพ่อของตัวเองเนี่ยโดนอาจารย์ใหญ่กาคุเนี่ยฟันตายไปต่อหน้าต่อตานะและในตอนนั้นเนี่ยกาคุก็ตั้งท่าในการต่อสู้กับ Panda นะครับแล้ว Panda เนี่ยก็เดินผ่านไปเลยนะครับเพราะเขาเชื่อว่ากาคุเนี่ยคงได้รับคำสั่งจากเบื้องบนมาอีกทีหนึ่งและเขาก็ได้เสียใจในเหตุการณ์ครั้งนี้เป็นอย่างมากนะครับและเขาก็ได้บอกอีกว่าถึงเขาจะเป็น Panda เนี่ยไม่ใช่มนุษย์แต่อยากให้รู้ไว้ว่า Panda ก็ร้องไห้เป็นนะครับมันเป็นการตายของอาจารย์ใหญ่ยากะนะครับที่ค่อนข้างเศร้ามากสำหรับ Panda นะครับ และการตายของอาจารย์ใหญ่ยากะในครั้งนี้ก็ทำให้ Panda เนี่ยเขาแข็งแกร่งขึ้นนะครับ เรามาดูกันที่ความสามารถของเจ้า Panda กันดีกว่าว่าเขามีความสามารถอย่างไรกันบ้างนะครับโดยหมัดของ Panda เนี่ยมันหนักและแน่นมากเลยนะครับดูอย่างตอนที่สู้กับหุ่นเมคามารุก็ได้ครับ Panda เนี่ยเขาสามารถบุกทะลวงไปได้นะครับและยังได้ยอมรับกันทั่วหน้านะครับว่าหมัดของ Panda เนี่ยเป็นหมัดที่หนักมากและสามารถทำให้โทโดเนี่ยที่มีร่างกายแข็งแกร่งมากๆเนี่ยต่อยทับไปเลยนะครับก็คือแบบว่ามันมาแล้วอะไรเงี้ยกูกลับดีกว่า คือตอนนั้นเนี่ยโทโดเนี่ยเขากะจะมาทักทายโรงเรียนอีกเขตหนึ่งเท่านั้นเองครับเขาก็เลยถอยทัพกลับอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าหมัดของ Panda มันก็ค่อนข้างแรงเลยนะครับแถมเจ้า Panda เนี่ยเขายังเป็นคนที่อึดทนคือจะไม่ค่อยสนใจในการบาดเจ็บของตัวเองนะครับเวลาที่ตัวเองได้รับการบาดเจ็บเนี่ยก็จะไม่ค่อยสนใจสักเท่าไหร่นะครับอย่างที่บอกไปข้างต้นครับว่า Panda มันสามารถเย็บแขนขาตัวเองได้นะครับแล้วกลับมาคืนสภาพได้เนาะ และ Panda เองเนี่ยเขายังฉลาดมากๆตั้งแต่อายุยังน้อยเลยนะเนื่องจากได้รับการสั่งสอนจากอาจารย์ใหญ่ยากะนะมาตั้งแต่เด็กเลยในการต่อสู้ของ Panda เนี่ยเขาสามารถวิเคราะห์ไปด้วยได้ในการต่อสู้เลยนะครับก็คือใช้ความคิดไปด้วยแล้วก็สู้ไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็จะพยายามพัฒนาฝีมือตัวเองไปในการต่อสู้นะครับแม้แต่เกโทยังประหลาดใจเลยนะครับกับความฉลาดของ Panda ในการต่อสู้นะก็คือ Panda เนี่ยเขาใช้ความคิดในการต่อสู้เสมอนะครับหรืออย่างในการต่อสู้กับเมคามารุก็ได้ครับที่เขาสามารถคำนวณทิศทางของปืนของเมคามารุมาได้นะครับเขาก็เลยสลับร่างเป็นอีกฟอร์มหนึ่งนะ ในฐานะที่เขาเป็นศพคำสาปเนี่ย Panda มีพลังงานคำสาปในระดับสูงนะครับด้วยการฝึกฝนและ Panda เนี่ยได้เรียนรู้การเสริมสร้างร่างกายของตัวเองนะครับให้เขาเนี่ยมีร่างกายที่สมดุลนะครับเพื่อให้ตัวเขาเนี่ยป้องกันพลังงานคำสาปด้วยนะครับและตัวเขาเนี่ยสามารถห่อหุ้มร่างกายด้วยพลังงานคำสาปของเขาด้วยนะครับซึ่งสามารถป้องกันจากเทคนิคคำสาปของนักคุณไสยได้ดีเลยล่ะในกรณีของฮาจิเมะเนี่ยมันป้องกันได้ค่อนข้างยากมากเลยนะครับเนื่องจากถ้าป้องกันพลังงานคำสาปได้เนี่ยก็ต้องโดนพลังงานสายฟ้าเล่นงานอยู่ดีนะครับ ส่วนที่โปรไฟล์ตัวละครฮาจิเมะเนี่ยเราเคยทำไว้แล้วนะครับสามารถย้อนดูพลังของเขาได้เลยเราจะไม่พูดซ้ำนะและ Panda เนี่ยในตัวของเขาเนี่ยจะมีแกนศพคำสาปด้วยนะครับจะมีอยู่3โหมดในร่างกายของ Panda นะครับก็ยังมีพี่ชายกอริลล่าแล้วก็พี่สาวคนโตไลโน่ซึ่ง Panda เนี่ยเขาจะเปลี่ยนร่างได้ถึง3ร่างเลยนะครับถ้าหากเขาเปลี่ยนเป็นร่างใดร่างหนึ่งเนี่ยเช่น Panda เปลี่ยนไปร่างกอริลล่านะครับถ้าเกิดได้รับความเสียหายอย่างรุนแรงเนี่ยเขาจะกลับมาเป็นร่าง Panda นะครับแต่จะไม่สามารถเปลี่ยนกลับไปร่างกอริลล่าได้อีกนะครับจนกว่า Panda เขาจะฟื้นตัวขึ้นนะครับและเขาเนี่ยยังสามารถจัดการกับพลังงานคำสาปเพื่อเปลี่ยนแกนเพื่อหลอกล่อผู้ต่อสู้ได้อีกนะก็คือย้ายแกนอะไรอย่างเงี้ยให้ผู้ต่อสู้สับสนและมีตอนหนึ่งในเรื่องที่เขาได้ย้อนอดีต Panda นะครับโดยเดิมทีเนี่ยศพคำสาปก็จะมีกอริลลาแล้วก็ Panda แล้วก็ไลโน่นะครับก็จะอยู่กัน3คนนะครับ Panda ก็เป็นน้องเล็กสุดและในตอนนั้นนะ Panda เขายังละอ่อนอยู่นะครับในขณะที่พวกเขา3คนนอนอยู่นะครับอาจารย์ใหญ่ยากะเนี่ยก็นำตัวกอริลลากับไลโน่เนี่ยออกไปจาก Panda นะครับแต่อาจารย์ใหญ่ยากะเนี่ยมาในร่างตุ๊กตานะ และได้บอกกับกอริลลาและก็ไลโน่ว่าเราไม่สามารถอยู่กับ Panda ได้อีกต่อไปด้วยกอริลลาเนี่ยเขามีความเป็นพี่นะครับแล้วก็เป็นห่วงน้องเป็นอย่างมากนะครับกลัวว่าน้องเขาจะอยู่ในสภาพแวดล้อมในโลกนี้ไม่ไหวนะครับ ทั้งเยี่ยวรดที่นอนแล้วก็เล่นแต่วิดีโอเกมนะครับอาจารย์ใหญ่ยากะก็พาออกไปนะครับแต่ตรงนี้ผมไม่ทราบว่าอาจารย์แกเนี่ย นำมารวมร่างกันหรือเปล่าเลยได้มาเป็น Panda ที่สมบูรณ์อย่างที่เราเห็นนะครับ มาดูกันที่โหมดกอริลลากันบ้างครับด้วยการเปลี่ยนแปลงไปใช้แกนกลางของพี่ชายเนี่ย Panda จะสามารถเปลี่ยนเป็นกอริลลาที่มีกล้ามเนื้อบึกบึนได้นะครับเหมือนกับนักกล้ามที่เพาะกายมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับและยังคงสภาพเป็น Panda ไว้เหมือนเดิมนะครับในร่างเนี่ยจะแข็งแกร่งแล้วก็เน้นต่อสู้ระยะประชิดนะครับแล้วก็ จะมีความรวดเร็วกว่าร่างของ Panda ปกติอย่างมากเลยนะครับแต่ถ้าได้ใช้ร่างนี้เนี่ยต้องแลกมากับการที่จะสูญเสียพลังงานคำสาปอย่างมหาศาลนะครับก็คือมันจะสูบพลังงานคำสาปอย่างมากเลยล่ะ และในขณะที่อยู่ในโหมดกอริลลาเนี่ยการโจมตีใดๆของ Panda เนี่ยก็จะดังก้องไปทั่วตัวผู้ต่อสู้เลยนะแม้แต่หนามเหล็กของเมคามารุเนี่ยยังสลายเมื่อกระทบกับมือของ Panda นะครับโดย Panda เนี่ยได้ใช้ท่า Dumbing Blast อันไร้ทางป้องกันนะครับและผลกระทบจากท่านี้นะครับจะส่งขึ้นกระแทกผ่านตัวผู้ต่อสู้นะครับและมันยังสามารถทำลายภายในร่างกายของผู้ต่อสู้ได้อีกด้วยนะครับ มากันที่โหมดต่อไปนะครับโหมดไลโน่นะครับไทรเซราทอปนะครับตอนแรกที่ผมอ่านๆเนี่ยมันก็เหมือนกับกระทิงอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแรดอย่างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอลองมาดูดีๆแล้วมันก็เหมือนไทรเซราทอปอยู่แหละนะเป็นเหมือนไดโนเสาร์ยุคโบราณนะครับเมื่อเปลี่ยนไปใช้ร่างพี่สาวขี้อายแล้ว Panda เนี่ยเขาเคยบอกเอาไว้ว่าพี่สาวเขาเนี่ยเป็นคนที่ขี้อายมากๆเธอจะฆ่าทุกคนที่มองเธอนะครับเพราะว่าความเขินอายของเธอนะครับแต่ความสามารถในร่างนี้เนี่ยยังไม่ปรากฏเพราะว่าโดนฮาจิเมะเนี่ยสกัดดาวรุ่งไปนะครับเราก็ต้องมาลุ้นในภายภาคหน้ากันอีกทีนะครับว่าร่างนี้เนี่ย จะโชว์ฟอร์มอะไรให้เราเห็นบ้างจะมีความสามารถอะไรอะเนาะ อ๋อและอีกอย่างหนึ่งครับ Panda เนี่ยยังมีอาวุธในการต่อสู้ด้วยนะครับตอนที่เขาใช้จะเป็นที่รัดสนับมือนะครับฉบับ Panda นะครับจะใช้ในการต่อสู้ในรูปแบบเน้นเจาะเกาะผู้ต่อสู้อะไรอย่างเงี้ยหรือเน้นเจาะตัวผู้ต่อสู้โดยเฉพาะเลยนะครับ มันก็เป็นเหมือนไอ้ผ้าคาดผมอะนะแล้วมาใส่ที่มือแค่นั้นเองแต่จริงๆแล้วมันเป็นสนับมือนะเพื่อนๆจะมีแค่ Panda ที่ใช้นะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ใช้บ่อยนะเห็นใช้แค่รอบเดียวเองเนาะและหลังจากที่เขาต่อสู้กับฮาจิเมะเนี่ยเขาแพ้ยับยับเลยนะครับที่ฮาจิเมะเขาต้องการจะสู้กับซูคุนะให้ได้เนี่ยแต่ว่า Panda เนี่ยเขารู้แก่ใจนะครับว่าซูคุนะก็คือยูจิในตอนนั้นนะครับเขาเองก็ไม่ยอมปีปะบอกนะครับก็คือฉันจะไม่ขายเพื่อนนะครับเห็นได้ชัดว่าเวลาเอาเข้าจริงๆจังๆแล้วเนี่ยเขาเป็นคนที่รักพวกพ้องเป็นอย่างมากเลยนะครับและในขณะที่ Panda แพ้ฮาจิเมะนะครับฮาคาริผีพนันเนี่ยก็ได้มาช่วย Panda พอดีนะครับและในตอนนั้น Panda มันก็ได้เหลือแต่หัวนะครับและพอหลังจากจบศึกที่ฮาคาริปะทะฮาจิเมะอย่างเมามันเนี่ยและ Panda เนี่ยก็ได้เหลือแต่ตัวกระจ้อยไล่น่ารักมุ้งมิ้งนะครับยันมาในตอนล่าสุดเลยนะเพื่อนๆ อันนี้ผมก็ได้ทำการรวบรวมมาทั้งหมดแล้วนะครับถ้าตกหล่นประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ก็เป็นไงกันบ้างครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับโปรไฟล์ตัวละครอย่าง Panda นะครับหรือ Panda ปี 2 นั่นเองก็เราอาจจะได้รู้จักกับตัวละครนี้มากขึ้นไม่มากก็น้อยนะครับหรือว่าอาจจะไม่ได้อะไรเลยแต่ก็ฟังไว้เป็นเพลินๆได้อะเนาะก็เพื่อนๆท่านใดอยากให้ผมทำตัวละครตัวไหนต่อก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ได้เลยนะเดี๋ยวผมจะไปอ่านครับผมก็ต้องขอนำพาเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ช่วงสนทนา8คอมเมนต์กันนะครับโดยการที่เราจะเอาคอมเมนต์จากคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้นะครับมาสุ่มพูดคุยในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ไปที่คอมเมนต์ที่1กันเลยดีกว่าครับ buff พลัง 200% ใช่ครับ โอเคงั้นเราไปที่คอมเมนต์ที่2เลยดีกว่าครับโกโจต้องงัดพลังใหม่ๆเพิ่มอีกแน่นอนใช่เลยผมก็คิดอย่างนั้นพอดีนะครับก็คือต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับคลิปวิดีโอนี้เราสุ่มมาจากคลิปพลังมุราสกิ 200% นะครับเพื่อนๆโอเคไปที่คอมเมนต์ที่3กันเลยดีกว่าครับโหหัวใจทั้งนั้นเลยก็คือผมอยากให้เพื่อนๆที่เข้ามารับชมใหม่เนี่ยหรือว่าเพื่อนๆที่รับชมอยู่แล้วเนี่ยคิดซะว่าพวกเราเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยผมเป็นเพื่อนใหม่ของพวกคุณแล้วก็พวกคุณก็เป็นเพื่อนใหม่สำหรับผมอะไรอย่างเงี้ย
ฉันทิ้งเพื่อนไม่ได้ เพื่อนย่อมหาเรื่องให้เพื่อนเสมอตามมา เดี๋ยวกูจะหาเรื่องให้
ก็อยากให้คุยกันเป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเนาะขอบคุณมากนะครับไปที่คอมเมนต์ที่4กันเลยดีกว่าครับผมอยากทราบว่าผมโดนมีดแบดมาแล้วติดพลาสเตอร์ผ่านไป1อาทิตย์แผลผมกลับมาสมานแบบนี้คือผมใช้ไสยเวทย้อนกลับได้ใช่ไหมครับเดี๋ยวนะแผลมันก็กลับมามันก็สมานกลับเหมือนเดิมนี่อย่างนี้คือไม่ได้เรียกว่าใช้ไสยเวทย้อนกลับนะครับก็คือถ้ามันกลับมาสมานแบบว่าถ้าโดนมีดบาดปุ๊บแล้วสมานเลยปุ๊บเนี่ยอย่างนั้นอ่ะคือไสยเวทย้อนกลับแน่นอนแต่อันนี้ก็คือมันหายโดยอัตโนมัติอะนะมันเป็นตามวัฏจักรของร่างกายอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็เอาใจช่วยนะครับให้พยายามฝึกใช้ไสยเวทต่อไปนะครับไปที่คอมเมนต์ต่อไปกันเลยดีกว่าครับผมงงกับพลังของคิราระอะครับคืออ่านผ่านมาแล้วก็ยังงงอยู่ดี เอ๊ะพ่อหนุ่มคนนี้นี่มันคุ้นๆนะพี่ครับถ้าอิจิมอนจิเอรันโซรันเซกอนโซเจซาฮันเตอร์เอ็กฮันเตอร์โกโจจะเอายังไงอยู่อะครับอยากรู้จริงๆ
นั่นไม่ความหมายลึกซึ้งได้ใจไหมพี่
กูไม่รู้เรื่อง
เหมือนว่าคราวนี้เขาจะมาถามเป็นสาระนะครับ ผมเคยทำคลิปที่พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องพลังของคิราระไว้อยู่นะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้สมบูรณ์แบบ 100% นะเนาะคือไม่ได้เจาะจงแค่คิราระอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็อาจจะช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับสามารถไปย้อนดูได้ที่คลิปนี้เลยนะครับเดี๋ยวจะแปะไว้ให้นะครับ ไปที่คอมเมนต์ต่อไปกันเลยดีกว่าครับโอ้โห buff ที่ว่าไม่ใช่ buff พลังไสยเวทในตัวให้สูงขึ้นแต่เป็นการเสริมพลังคุณไสยให้สูงขึ้นว่าปกติเพราะในเนื้อเรื่องคนที่เกิดมาถ้าใครมีพลังไสยเวทเยอะก็จะเก่งแต่ถ้ามีน้อยก็ไม่เก่ง และต่อให้ฝึกให้ตายยังไงก็ไม่เก่งการ buff นี้ยิ่งไล่ท่วงทำนองยิ่งแรงขึ้นโดยปกติคนที่เก่งเช่นโกโจสามารถปล่อยมุราสกิแค่ประสานอิน2นิ้วพูดสั้นๆว่าอาโออากะ2คำรวมเป็นมุราสกิแล้วก็ปล่อยออกไป แต่ถ้าทำท่าไล่ท่วงทำนองพูดทุกคำพลังที่ปล่อยไปก็จะแรงขึ้นบวกกับการ buff วิชาคุณไสยของกาคุและอุตาฮิเมะมันก็แรงขึ้นไปอีกหวังว่าคงจะไม่งงกันนะครับแต่ผมว่าการโจมตีครั้งนี้แรงมากโกโจส่วนตัวชอบการโจมตีทีเดียวจบหรืออาจจะปล่อยพลังไปไม่สุดก็ได้อีกส่วนผมขอตอบคอมเมนต์ Oppo 15 แทนนะครับโดยปกติวิชา10เงาถ้าเราอัญเชิญเงาออกมาแบบ 100% ถ้าเงาโดนฆ่าเงาจะส่งต่อมารวมกันและไปเกิดเป็นตัวใหม่จะไม่ไปรวมกับตัวเดิมที่ยังไม่ตายครับแต่ถ้าเงาที่เราอัญเชิญออกมาใช้พลังแค่ 50% ต่อให้เงาตายไปก็จะไม่ไปรวมเป็นตัวใหม่จะสามารถใช้เงาตัวเดิมได้ต่อไปแต่พลัง 50% พลังอ่อนแอต่อสู้ได้ไม่สุดครับผมเรามาพูดคุยกันให้สนุกเถอะของไอ้สุ่มโดน <laughs> โอ้โห คือพี่แกนี่เขาว่างมากเลยนะเนี่ย ก็ต้องขอบอกอีกส่วนหนึ่งนะครับเกี่ยวกับคลิปมุราสกิที่ผมเคยทำนะ ก็ว่าผมก็พลาดไปตรงนึงแหละที่ผมไม่ได้อธิบายไอ้ช่วงไอ้ท่วงท่าทำนองการไล่อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่า ผมคิดว่าเพื่อนๆทุกคนน่ะน่าจะรู้ไม่สับสนไง ผมก็เลยช่างแม่งแล้วกัน คงไม่ต้องอธิบายหรอก ก็เลยข้ามไป ส่วนไอ้เรื่องวิชา10เงาเนี่ย ผมก็ไม่ขอแย้งแล้วกัน เพราะว่าที่เขาพูดมามันก็ถูกนะครับ แต่ไอ้เรื่องถ้าโดนฆ่าแล้วอ่ะมันจะไม่สามารถเรียกออกมาได้นะครับ อันนี้ก็อย่างที่ผมได้พูดไปในคลิปเลยอะเนาะ เอาล่ะ เราไปที่คอมเมนต์ต่อไปกันเลยดีกว่าครับ คุณได้รับแรงบันดาลใจมาจากช่องคุณต้อมใช่ไหมครับ และคุณอายุเท่าไหร่ครับ ผมจะได้รู้ว่าควรเรียกพี่หรือน้อง ตอบเรื่องแรกก่อนเลยนะครับว่าใช่ครับผม จากเดิมทีเนี่ยก็คือผมก็ทำคลิปเดินหน้าเล่นเกมไปวันๆ เอ้ย ไม่ใช่ เดินหน้าไปเรื่อยๆ นั่นแหละครับ ก็คือผมชอบพี่ต้อมเขามากเลยครับ ก็คือเป็นแรงบันดาลใจในการทำคลิปให้ผมอย่างนี้เลยนะครับ ส่วนอายุก็ผมอายุ 20 ปีบริบูรณ์นะครับ ย่าง 21 พร้อมกินอีกทีก็ 22 เลยนะครับ ถ้า 23 ก็ต้องไปล้างจานแล้ว ไม่เกี่ยวอะไรเลย ไปที่คอมเมนต์สุดท้ายกันเลยดีกว่าครับ ถ้าคิดว่ามีอะไรที่โหดกว่ามุราสกิ ก็ต้องคิดด้วยว่าซุคุก็มีโอกาสเฉือนมุเกนทิ้งได้เหมือนกันครับ อย่าคิดแค่ด้านเดียว ในคลิปผมก็พูดบอกไว้อยู่นี่ว่า ซูคุนะมันคงจะมีแผนรับมือกับมุกเกนของโกโจนะ แต่ผมจะขอแย้งแค่เรื่องเดียวนะครับ ก็คือ ที่พี่คนนี้เขาบอกว่าซูคุนะมีโอกาสเฉือนมุกเกนทิ้งได้เหมือนกันเนี่ย ผมคิดว่ามันไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ เพราะว่ามุกเกนของโกโจเนี่ยมันหนามากนะ มันอาจจะแบบว่าทำให้แค่พอโจมตีโดนอะไรอย่างเงี้ยครับ หรือเข้าถึงตัวโดนอะไรอย่างเงี้ย แต่มันไม่สามารถเฉือนทิ้งแบบว่าหายไปอะไรอย่างนี้ได้หรอกครับ แต่ผมก็คิดว่าซูคุนะมันต้องมีวิธีการรับมือเหมือนกันแหละ ไม่งั้นมันคงจะสู้สูสีกันไม่ได้หรอก เพราะขนาดมันโดนมุราสกิเข้าไปจังๆนะ มันยังแค่แขนขาดเอง โอเค ก็อันนี้น่าจะเคลียร์แล้วเนาะ ครับผมก็ต้องขอจบมุมสนทนา 8 คอมเมนต์ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ คิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ได้นะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่นั่งดูมาจนถึงตรงนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากให้ผมทำคลิปโปรไฟล์ตัวละครอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอ่านแล้วก็มาพิจารณาในการทำในเร็ววันนะครับ การที่เพื่อนๆคอมเมนต์พูดคุยกันอย่างสนุกสนานเนี่ยนอกจากจะเป็นกำลังใจให้แก่ผมแล้ว และการที่เพื่อนๆกดไลค์หรือกดแชร์ออกไปให้ผู้คนอื่นเห็นเนี่ยก็ยังมีส่วนช่วยให้ผู้คนอื่นเนี่ยมองเห็นคลิปเราได้มากขึ้นนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่ part หน้าในโอกาสหน้านะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ